สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เลยมาทำวีดีโอให้รอบสองนะครับ วันนี้เสียงโทรศัพท์เข้าครับ มาผ่อบรรยากาศตอนเจ๊าครับ ตี้สวนผมครับเนี่ยครับ บรรยากาศผมจะมาเอาใบตองครับ บรรยากาศตอนเจ๊าเป๋นจะใดครับ ตอนนี้ 8 โมงเจ๊าครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนเที่ยงวันเราทำงานบ่ได้แล้วครับ อากาศร้อนมากครับ ที่จังหวัดน่าน อำเภอเมืองครับคุณผู้ชม วันนี้เขาอู้เป๋นภาษาเมืองล้านนาของเมืองน่านนะครับ นี่ครับผมเก็บบรรยากาศ ผมหนาวอยู่นะครับ ผมมาเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ผมจะทำงานครับ เดี๋ยวผมจะเอาใบตองครับ วันนี้เอารถกระบะเข้ามาครับ สำหรับคนเกษียณแล้วก็คงจะทำงานแบบนี้แหละครับ เกษียณแล้วก็มาทำงานเกี่ยวกับการเกษตรคุณผู้ชม เรามีตี้ดินไว้ก็คงจะมาทำในตอนอายุหลายแล้วนะ <laughs> แต่ก็ดีครับคุณผู้ชม ตี้พระเจ้าเปิ้นหื้อพละก๋ำลังของหมู่เฮาได้ทำงานก๋านเกษตรนะครับ ก็อยู่กับต้นไม้ครับคุณผู้ชม สมัยก่อนเกยทำงานกับหน่วยงานของรัฐบาลก็อยู่กับผู้คนครับ <laughs> อยู่กับผู้คนบางครั้งเครียดนะคุณผู้ชม คนนักมันหลายครับ คนนักคนหลายก็ความคิดก็ไปหลายอย่างครับ แต่เราอยู่กับป่ากับดอยก็เฮาคิดอยู่คนเดียวครับ ก็สบายใจ๋อยู่ครับคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมตี้อายุยังน้อยๆ อยู่นะครับ อายุประมาณสัก 30 ก็พยายามเก็บหอมรอมริบ ซื้อตี้ดินเก็บไว้ก็ได้วะครับท่านผู้ชม บ่ต้องไปซื้อตี้ในเมืองครับ มันแปงครับ ซื้อแถวชนบทก็ได้ครับ ชนบทขนาดไหนก็ สมมุติว่าท่านผู้ชมอายุสัก 30 ก็ตี้ตั้งตี้ทำงานท่านผู้ชมอยู่ตั๊ดใดอะ บ้านท่านอยู่ตั๊ดใด อยู่ประมาณสัก เดินทางประมาณ 20 กิโลก็ปอเหมาะอยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้า 50 กิโลนี่มันเกินไหมครับ ท่านผู้ชมก็หาซื้อตี้ดินตี้เต็มตี้ก็แล้วแต่ก๋ำลังของท่านผู้ชมนะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าสัก 5 ไร่ก็ได้ครับ 5 ไร่จะปลูกอะหยังก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> อย่างผมปลูกยางพารา แล้วปลูกกาแฟ ปลูกโกโก้นะครับ แล้วปลูกทุเรียนนะครับปลูกเงาะอย่าง ผลไม้ที่กินได้นะครับแต่กาแฟโกโก้เนี่ยก็เป็น เขากินแต่มันบ่ได้เนาะมันจะเป็นอันแบบ ผลไม้ผลเขาห้องว่าพืชธุรกิจนี่นะครับ กาแฟกับโกโก้เนี่ยก็จะได้ก็ปรึกษากันได้ปรึกษาผมได้ครับกาแฟเนี่ยผมก็ ทำกาแฟมาผ่องแล้วนะครับกาแฟเป็นเพศว่า ปลูกมาผ่องแล้วโกโก้ผมก็ปลูกผ่องแล้วนะครับเดี๋ยวก่อยเห็นโหด้วยกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมคงจะ ฝากเบอร์โทรไว้สำหรับกาแฟและโกโก้นะครับ เดี๋ยวผมแต่งตัวกันครับคุณผู้ชม ช่วง1 เดือนนี้ผมก็ ทดลอง ผลิตกาแฟนะครับผลิตกาแฟเป็นเม็ดแห้งเนี่ยกาแฟที่เม็ดดิบๆนี่นะครับเป็นแห้งแล้วก็ตอนนี้ก็ผลิต ทดลองผลิตโกโก้ก็ไป เปลี่ยนฝูงปั่นฮื้อนะครับ ก็มาจะมาทำพวกอย่างก็โกโก้ผงแล้วก็เป็นโกโก้เขาห้องว่าอย่างก็ช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยว แหมสักกี่วันท่านผู้ชมก็คงจะได้หันคลิปการทำอันช็อกโกแลตนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวครับผู้ชม นะครับการเข้าป่ากระแตงเตอร์เนี่ยตัวแบบนี้ท่านผู้ชม ก็ทำงานก็คงจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงจะได้ก็ครับท่านผู้ชม ผมอยากได้30 นาทีนะครับใบตองอยู่นู่นครับแถวห้วยนะครับ นู่นครับใบตอง เดี๋ยวเขาวางแผนนะครับเดี๋ยวได้ใบตองมาเขาคงจะ มาใส่ในรถไว้นะครับ เขามาป่าคนเดียวเนี่ยกุญแจเนี่ยต้องถอดออกครับอันมันเดี๋ยวอันประตูมันล็อกคนเดียวเนี่ยลำบากเลยละครับ มาเก็บไว้ด้านนอกคุณผู้ชมไปกันเลยครับ เขาคงจะใจมีดเล่มนี้แหละครับ พอดี ใบตองเขาอยู่ต่ำครับ แล้วพอชีวิต ตอนนี้เขาเกษียณแล้วอายุ60แล้วนะคุณผู้ชมเขาจะใช้ชีวิตแบบใดนะครับ ที่บ่เหงานะครับ แต่ผมบ่เหงาครับคุณผู้ชมเพราะผม มีกิจกรรมหลายๆอย่างครับ ผมก็เอาใบตองไปทำอะไรเอ่ยก็ไปทำห่อแหนมครับคุณผู้ชมถ้าภาษาเมืองเพื่อนห่อจิ้นส้มนะครับ ผมใช้มีดแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราได้หลายๆก่อนนะครับเราคงจะเอาไปใส่รถนะครับ จะได้เดี๋ยวเราจะพักคลิปไปก่อนครับกว่าคลิปมันจะยาวนะครับ มาต่อคลิปกันเลยคุณผู้ชม เราได้ใบตองมาแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บเด็บรวมกันครับคุณผู้ชม เราก็คงเอาไปบ่หลายครับเอาไปเมื่อพอใจนะครับ ไปหลายบ่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะเหลืองนะครับ เราเอาไปประมาณสัก50ใบก็พอแล้วครับ เดี๋ยว เราไปเตรียม วัสดุอุปกรณ์ในรถยนต์กันครับ เดี๋ยวต้องเตรียมครับ เพราะว่า เดี๋ยวยางกล้วยมันจะไปเปลี่ยนในรถนะครับท่านผู้ชม เราหา ผ้ามาใส่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวยางกล้วยมันจะมาติดรถนะครับ เราก็พยายามบ่ได้ให้รถทำมันเปื้อนนะครับท่านผู้ชม คุณครับ ผมจะเอาใบกล้วยมาแล้วครับ ทำงานคนเดียวครับหมุนกล้องตัวอย่างตัวครับ <laughs> ยังพูดนะครับท่านผู้ชม อีกหนึ่งรอบครับ คงจะพอแล้วครับนี่ประมาณ50ใบครับท่านผู้ชมใบน้อยครับ เขาก็ไปห่อจิ้นส้มได้อยู่ครับเพราะใบใหญ่มันหมดมีท่านผู้ชมออกลิ้มห้วยครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็คงจะเพียงพอไว้แต่อี้ครับ นี่ครับเราก็เหลืออัน ใช้ผ้าไว้นะครับ เราเอานี่ครับ เพื่อยางมันออกนะครับยางมันก็จะติดผ้านี่ไว้นะครับ ผ้าคลุมครับเผื่อยางกันยางมันไปติดรถครับ ยางกล้วยเนี่ยติดรถออกยากนะครับแต่ก็บ่ยากแต่ใดครับเราใช้แอลกอฮอล์ 77ออกนะครับถ้ายางกล้วยติดแถวแล้วรถเอาแอลกอฮอล์นะครับจุบผ้า77นะครับจะออกเลยครับ อ้าวทุกอย่างก็สำเร็จครับ คงจะ อำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับว่า เราเกษียณแล้วเราจะทำงานอะไรดีครับบ่เหงานะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>